มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาดามแป้งร้องไห้หลังแพ้บอลซีเกม แม้ว่าฟุตบอลชายซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด จะจบลงไปด้วยผลงานเหรียญเงินนะคะ หลายคนอาจจะพอใจเพราะว่านักเตะทำเต็มที่แล้ว บางคนอาจจะเสียดายที่ไม่ได้เหรียญทอง ทั้งที่โอกาสอยู่ใกล้แค่เอื้อมค่ะ และล่าสุดนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Facebook ของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ มีการลงคลิปหลังเกมคู่ชิงเหรียญทองไทยเวียดนาม ซึ่งมาดามแป้งกำลังยืนขอบคุณแฟนบอลชาวไทยที่ให้กำลังใจ โดยในคลิปจะแสดงให้เห็นอาการของมาดามแป้งที่มีการปรบมือให้กับแฟนบอล แล้วก็ในตอนหนึ่งเห็นชัดๆว่ามาดามแป้งน้ำตาคลอนะคะ ซึ่งทางเพจระบุว่าเป็นน้ำตาแห่งความผิดหวังและเสียใจ เราจะเก็บทุกคำติชมและคำแนะนำเพื่อจะพัฒนาให้ทีมชาติไทยดีขึ้นเรื่อยๆ และขอขอบคุณแฟนบอลที่ส่งมาให้ตลอดการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ เมื่อดูภาพอีกมุมหนึ่งที่ถ่ายแฟนบอลไทยบนอัฒจันทร์ ยิ่งทำให้เข้าใจว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มาดามแป้งร้องไห้ก็ได้นะคะ เพราะในสนามคนไทยที่เข้าชมมีเพียงแค่หลักร้อยคน แต่ต้องต่อสู้กับแฟนบอลเวียดนามในสนามหลักหมื่น ใครเห็นก็ซึ้งใจในหัวใจอันยิ่งใหญ่ของแฟนบอลเหล่านี้ค่ะ มาดามแป้งร้องไห้หลังแพ้บอลซีเกม แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ โอกาสที่ของทีมฟุตบอลซีเกมกับเวียดนาม ไม่ต้องรอนาน เพราะว่าต้นเดือนมิถุนายนนี้ จะมีการแข่งขัน ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียนะคะ ที่ประเทศอุซเบกิสถาน ไทยอยู่กลุ่มเดียวกับเกาหลีใต้เวียดนามแล้วก็มาเลเซีย ซึ่งไทยจะเจอกับเวียดนามตั้งแต่นัดแรกของการแข่งขันเลยค่ะ วันที่ สอง มิถุนายนนี้นะคะ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเวลาฟิตโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ